พระแม่ทรงก่อร่างสร้างงานศิลป์โรคยนยินแซสซองก้องเวหาศิลปาชีพงามล้ำสุดพันนาสมนามว่าเอกศิลป์ถิ่นไทยมีเมื่อสิบสองสิงหาเวียนมาครบอภินพพระแม่เมืองรุ่งเรืองสีเป็นคู่บุญขององ,องค์พระจักรี บารามีเลิศล้นทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพลเอกฉัดเฉลิมเฉลิมสุขประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยและคณะผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทย